คุณเคยกินโรตีสูงสุดครั้งเดียวนะกี่ชิ้นครับไม่อยากจะโม้นะแต่ผมเนี่ย กินครั้งเดียว20ชิ้นยังงงตัวเองอยู่เลยว่ากินเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ยเมื่อก่อนนะปกติแล้วผมเป็นคนชอบกินโรตีมากมากกินทุกเย็นกินทุกวันนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเป็นฝีเพราะกินเยอะเกินไปนั่นแหละมันเยอะเกินเริ่มมาตั้งแต่เด็กเวลาที่แม่พาผมไปตลาดทีไรผมก็จะขอให้เขาแวะร้านโรตีหน่อยกินบ่อยจนสนิทกับคนขายโรตีหลังๆเวลาไปตลาดผมจะไปนั่งเก้าอี้ที่ร้านเขาดูเขาทำโรตีไปด้วยกินไปด้วยรอแม่ไปด้วยเคยมีครั้งหนึ่งที่ผมขอเขาทำบ้างตอนที่ลูกค้าน้อยๆไอ้ที่ฟาดแป้งอ่ะตับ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 เพื่อนวดแป้งให้แป้งมันขยายตัวเวลาทอดจะได้กรอบๆเห็นเขาทำทำไมมันง่ายจังเลยวะอยากลองทำดูบ้างเขาก็ใจดีให้ผมทำนะแต่ตอนที่ผมทำเนี่ยแป้งมัน ตบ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 ทำไมแป้งมันไม่คลี่ออกจากกันบางทีก็แหว่งเป็นรูเหมือนเสื้อขาดๆเวลาไปทอดก็จะได้โรตีแบบแหว่งๆจากนั้นเลยรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายนี่หว่าที่เขาทำอะและถึงแม้ว่าผมจะชอบกินโรตีมากแค่ไหนก็ตามแต่ก็ต้องเพลาๆไว้บ้างเพราะว่าโรตีเป็นอาหารที่โหดมากมีครบเกือบทุกอย่างเลยที่ให้พลังงานแก่ร่างกายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชใส่ในกระทะตอนแรกสุดมาการีนใส่ตอนทอดในกระทะนมข้นหวานใส่ตอนทอดเสร็จน้ำตาลใส่ตอนอยู่บนกระดาษยังไม่รวมท็อปปิ้งอื่นๆใส่ตามสะดวกโหโหดมากร่างกายถึงกับขอร้องไว้ชีวิตข้าเถอะคือถ้าเราไปรบในสงครามพกโรตีไปสักอันเราน่าจะมีชีวิตรอดได้หลายวันพลังงานน่าจะเยอะกว่าช็อกโกแลตที่ทหารชอบพกแต่ว่าไว้นานๆมันจะเหี่ยวนี่หว่าไม่กรอบงั้นก็ไม่น่าพกไปในสงคราม <laughs> โรตีแบบที่ผมชอบกินคือโรตีแบบม้วนห่อกระดาษไม่ค่อยชอบกินแบบตัดกรอบเท่าไหร่บางคนก็ไม่เข้าใจว่าตัดกรอบคืออะไรตัดกรอบก็คือจะอยู่ในถาดกระดาษแข็งไม่ได้ม้วนตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำรสชาติมันแตกต่างแต่ยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกอาจจะเป็นมุมสัมผัส การซับน้ำมันเหรอไม่รู้สิแต่มันไม่เหมือนกันน่ะคุณก็รู้สึกแบบเดียวกันใช่ไหมคุณเคยลองกินทั้งม้วนแล้วก็ตัดกรอบบ้างไหมครับแล้วคุณชอบกินแบบนุ่มๆหรือว่ากรอบๆผมชอบกินแบบกรุ่มๆ <laughs> กรอบผสมกับนุ่มเป็นกลุ่มไงว้า <laughs> คนฟังกลุ่มเลยอย่าเพิ่งกลุ้มอย่าเพิ่งกลุ้มอยู่กับเราก่อนเอาดีๆละเอาดีๆนะผมชอบแบบกรอบๆมากกว่าเพราะว่ามันเคี้ยวง่ายคือบางทีเจอร้านที่มันแบบ หนาแล้วมันก็เหนียวเหนียวเหนียวเคี้ยวยากไม่อร่อยเลยเวลาจะสั่งร้านใหม่ก็เลยเอาให้ชัวร์ไว้ก่อนก็คือให้กรอบๆไว้ก่อนสั่งเขาบอกขอกรอบๆนะครับบางร้านก็กรอบกรอบแบบแตกสลายอ่ะ <laughs> แค่จับก็แตกแล้ว เป็นผุยผง แต่ถ้าบางร้านน่ะทำแบบนุ่มก็อร่อยนะแต่ต้องไม่หนาเกินไปไม่หนาไม่เหนียวพอดีพอดีอ่ะอร่อยอร่อย คุณเคยฉี่รดที่นอนไหมครับ ผมขอเดาว่าคุณก็คงเคยใช่ไหม ช่วงแรกๆผมฉี่รดที่นอนโดยไม่รู้ตัว แต่หลังๆมาบางช่วง รู้ตัวแต่ก็จงใจปล่อยเพราะขี้เกียจเดินไปห้องน้ำ <laughs> ฉี่บนเตียงไปเลย ก็จะรู้สึกอุ่นๆที่ขา <laughs> กับก้น และสิ่งที่ตามมาก็คือกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นฉี่นั่นเองแหละ <laughs> มันก็จะฟุ้งไปทั่วห้อง รบกวนคนอื่นไปโดยปริยาย รู้สึกผิดเลยนะเนี่ย แต่อย่างน้อยเรื่องของผมก็ไม่ได้กระจายไปยังหูคนอื่น เหมือนเพื่อนผมคนหนึ่งตอนที่ผมอยู่ป .5 มีเพื่อนในห้องเดียวกัน คุณครูที่เป็นแม่เขาพูดหน้าห้องเลยว่า เพื่อนคนนี้ยังฉี่รดที่นอนอยู่โอ้ my god ผมสะดุ้งทันทีที่ได้ยิน นึกว่าตัวเอง <laughs> พร้อมกับรู้สึกอายแทน อายมากๆด้วย ถ้านั่นคือผม ผมคงไม่กล้ามองหน้าสาวอีกต่อไปในเทอมนี้ และก็ใช่ครับ เพื่อนคนนั้นหน้าชาไปเลย คิดว่าน่าจะเป็นวิธีของบ้านเขาในการทำให้ลูกเลิกฉี่รดที่นอนสักที อะไรประมาณนั้นละมั้ง แล้วคุณสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงฉี่รดที่นอน นั่นสิ คุณอยากรู้ไหมอ้าวไม่อยากรู้เหรอ โอเค งั้นจบคลิปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยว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 ล้อเล่น ไหนๆก็มาละ อยู่คุยเป็นเพื่อนแป๊บนึง คุณรู้ไหมว่าการฉี่รดที่นอนเนี่ย ถึงกับประกาศเป็นปัญหาเฝ้าระวังปี 62 เลยนะ และมีวันฉี่รดที่นอนโลกด้วย ประกาศโดยสมาคมควบคุมระบบขับถ่ายปัสสาวะเด็กนานาชาติ และสมาคมศัลยแพทยศาสตร์ระบบปัสสาวะเด็กแห่งทวีปยุโรปหรือ ESPU กำหนดให้วันอังคารสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นวันปัสสาวะรดที่นอนโลก เพื่อให้คนทั่วไปได้รู้จักเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญต่อการรักษาภาวะปัสสาวะรดที่นอน มันขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ถึงสาเหตุการฉี่รดที่นอนเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องธรรมชาตินะแต่ว่ามันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อคุณฉี่รดที่นอนเกินสัปดาห์ละ 2 ครั้ง อย่างนั้นน่ะควรไปหาหมอได้แล้ว เพราะจะมีปัญหาตามมามากมาย เช่น ปัญหาครอบครัวทั้งในด้านจิตใจและความสัมพันธ์ ภาวะซึมเศร้า ขาดสมาธิในการเรียน การเข้าสังคม ขาดความมั่นใจในตนเอง ว่าแต่คุณน่ะเคยฉี่รดที่นอนเกิน 2 ครั้งต่อสัปดาห์ไหม